นมัสการค่ะหลวงปู่อ่าพระนอนองค์นี้มีความหมายว่าอย่างไรเจ้าคะ
เจริญพรญาติธรรมทุกท่าน ที่ได้รับชมที่นี่แล้วก็ที่ที่ที่บ้านที่เขาส่งคลิปไป วันนี้จะมาพูดถึงพระนอนองค์นี้ ว่ามีความเป็นมาอย่างไง อาตมามาอยู่ที่นี่ คล้ายๆเขาไปเข้าฝัน เราก็ไม่รู้เป็นใครคงจะเป็นภูมิที่นี่ เขามาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อหลวงพ่อ ใครใครมาอยู่วัดนี้ส่วนมากอยู่อยู่ไม่ถึงพรรษาอยู่ไม่ถึงเดือนอยู่ไม่ถึงปีสักที หลวงพ่อจะอยู่ได้ไหม เราก็เลยถามเขาว่าอ้าวทำไมจะอยู่ไม่ได้นะ เพราะส่วนมากพระมาอยู่เป็นร้อยๆแล้วหนีหมด เพราะที่นี่มันแรงเขาว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้อาตมาทำยังไง ถ้าหลวงพ่อจะอยู่หลวงพ่อต้องต้องทำสัญลักษณ์ของหลวงพ่อขึ้นมาก่อน ก็เป็นตัวแทนก็คือหลวงพ่อปั้นปั้นพระนอน หลวงพ่อก็ให้สัญญาว่าหลวงพ่อจะอยู่นี้ จนกว่าหลวงพ่อจะตายแล้วก็ขอให้ตายณที่นี้ เราตกตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็ว่าเอ๊ะทำไม คำถามนี้ทำไมมันมาสะกิดใจเรา เหมือนเขาท้าทายเราเราก็บอกว่าอ้าว ถ้าถ้าจะมาลองใจกันอย่างนั้นอาตมาก็ขอตั้งจิตอธิษฐานว่า อาตมาจะขออยู่ที่นี่ อยู่ไปจนถึงวันที่อาตมาตาย แม้แต่อาตมาตายแล้ว ศพของอาตมาก็จะใส่โลงแก้วไว้ ให้คนได้มาดูว่าอาตมาได้ทำหน้าที่ ตามสัญญาที่อาตมาได้ อธิษฐานจิตไป อาตมาก็เลยได้ปั้นพระนอนองค์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนตัวเองว่าเราจะขอตายกับเขาที่นี่ พอเขาให้สัญญาว่าให้เรา สัญญากับเขาว่าเราจะตายกับเขาที่นี่ เราก็ยินดี อาตมาไม่ต้องการอะไรสมบัติเงินทองของใคร อาตมาก็บอกเขาว่าอาตมาไม่ต้องการสมบัติเงินทองของใครอาตมามาสร้างบารมี ถ้าถ้าทุกท่านเห็นว่าอาตมา จะทำอะไรก็ขอให้พวกเราทั้งหลายมาช่วยกันให้อาตมาสร้างอะไรก็ให้สำเร็จก็เลยเป็นที่มาของพระนอนองค์นี้ และปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วอาตมาก็ตั้งใจว่าพระนอนองค์นี้คือสัญลักษณ์ตัวแทนของอาตมา อาตมาขอให้เป็นที่ตั้งณสถานที่นี้ว่านี่คือ ร่างกายและจิตวิญญาณของอาตมาต่อไปเป็นสัญลักษณ์แทนตัวเอง ให้ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเขาเขาต้องการเขาปรารถนาว่าให้เรา มาตายกับเขาที่นี่เราก็ยินดี นี่คือที่มาที่ไป ของพระนอนองค์นี้